มาดูถนนคนเดินเมืองซื่อผิน ซึ่งอยู่ในเขตของจิงกังซานนะครับ มาดูซิเป็นไงบ้างตอนนี้จะ3 ทุ่มอยู่แล้ว คนอาจจะวายไปบ้าง ถนนคนเดิน สองทุ่ม49ทำไมมันร้างอย่างนี้ ไม่มีใครเดินเลยครับ โอ้แปลกดีนะครับ สงสัยเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ แต่เห็นบอกทางราชการบอกเศรษฐกิจดี แต่ความจริงแล้วอาจจะไม่ค่อย work เจอคนกลุ่มหนึ่งเดินแล้วครับ นี่คนกลุ่มนี้เดิน เจออยู่กลุ่มเดียว เดี๋ยวอาจจะมีอีกก็ได้ครับ แต่ตอนนี้คนน้อยจัง ไม่ได้แน่นขนาดแบบถนนคนเดินบ้านเรานะครับ แต่ว่าที่เมืองจีน ปลอดภัยแน่นอน เดินเดินอยู่นี่นะครับ โทรศัพท์ไม่โดนฉกแน่นอน <laughs> หรือไม่มีมิจฉาชีพ นะที่นี่เขาก็ ดูแลสวัสดิภาพประชาชนอย่างดีครับ อันนี้อาจจะเป็นเพราะเป็นร้านใหญ่ๆด้วยเนี่ยครับ ก็เลย คนน้อยหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับนี่ถนนคนเดิน แต่ว่าคนน้อยครับ ด้านนู้นก็มี แต่ก็ ไม่มีคนเลยครับมาดูตรงนี้เดียวกันครับ มีดาวทองด้วย ดูซิเป็นยังไง มีฝั่งนี้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่มีคนแล้วครับปิดไปแล้ว มีคนเดินอยู่บ้างนะครับน้อยมากเลยครับ นี่ภาพที่เห็นนะครับ แม่เสียดายนึกว่าจะมีคนเยอะ กลับไม่ค่อยมีครับ ว่าย่านนี้ ดูมีคนเยอะขึ้นหน่อยครับตรงดาวทองนี่ มาดูซิเป็นยังไงบ้าง อาจจะเป็นเพราะที่นี่มีแต่ร้านรวงใหญ่ๆครับ นะไม่มีแผงลอยหรือเป็นแบบบ้านๆมาเนี่ยครับใครจะมาก็ต้องดูเป็นทางการสักหน่อย ก็เลยทำให้ มี ความคึกคักน้อยนะครับอย่างถ้าสองข้างทางนี่มีวางผงวางแผงไว้เยอะแยะอาจจะคึกคักกว่านี้ เดินจนครบแล้วครับ มีคนเดินมาบ้างแล้วโอ้ดีใจจริงๆเลยครับ พอมีคนเดินมาบ้าง จบเรียบร้อยแล้วครับถนนคนเดิน วันนี้เดินเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสมาเดินใหม่ หรือไปดูที่เมืองอื่นๆจะได้มาพามาให้ชมใหม่นะครับ